ล่าเสื้อนักบอลวันนี้เป็น EP ที่ 8 ผมจะพาทุกคนไปดูทีมฟุตบอลไทยลีก ที่มีแฟนบอลดุเดือดที่สุดในประเทศไทย และการชมฟุตบอลที่ใกล้ชิดกับนักเตะมากที่สุด และนี่ก็คือการท่าเรือ FC และมีภารกิจตามล่าเสื้อนักเตะที่ใช้ลงแข่งผมจะทำภารกิจนี้ได้หรือไม่จะเป็นยังไงไปดูกัน
ปั่นกันจังเลยเนี่ยปั่นโค้งเนี่ย อ๋อโค้งแล้วโค้งครับโค้งออก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าสนามฟุตบอลกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาดูอีกหนึ่งทีมที่เป็นทีมที่ใหญ่มากๆครับคนก็คือการท่าเรือ FC นั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าสนามแพทสเตเดียมกันแล้วนะครับก็คือเป็นฟุตบอลถ้วยนะทุกคนเป็นรีโวน่าจะเป็นลีกเขาเรียกว่าลีกคัพหรือเปล่าครับทุกคนเป็นรีโวคัพนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าบรรยากาศหน้าสนามเป็นยังไงนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือผมเพิ่งมาถึงนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเดินหาอะไรกินตรงนี้ตรงแถว food court ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับก่อนที่จะเข้าไปในสนามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ผมจะล่าเสื้อใครได้บ้างนะครับทุกคนหรือว่าได้ของทีมไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ จากที่เดินดูมานะครับบอกเลยว่า ในสนามนะครับทุกคนมีแต่สีส้มกับสีน้ำเงินนะครับคนเยอะมากๆทุกคนใส่เสื้อการท่าเรือมาเกือบทุกคนเลยนะครับบอกเลยว่าเป็น เจอแต่สีส้มๆนะครับทุกคนทั้งสนามเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าเมื่อเข้าไปในสนามด้านในแล้วนะครับบรรยากาศบนอัฒจันทร์บรรยากาศกองเชียร์นะครับทุกคนจะเป็นยังไงนะครับก็ขออนุญาตเดินวนเวียนแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปซื้อตั๋วนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตมาซื้อตั๋วก่อนนะครับก็คือตอนแรกผมกะว่าจะนั่งฝั่งที่เป็นกองเชียร์ hardcore นะครับแต่ว่า กลัวว่าจะเอาเสื้อนักเตะยากนะครับก็เลยมาซื้อฝั่งมีหลังคาก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ขออนุญาตซื้อฝั่งที่เป็นใกล้กับม้านั่งสำรองนะครับเพื่อจะดูนักเตะได้ใกล้ขึ้นนะครับทุกคนก็ขออนุญาตซื้อตั๋วก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับทุกคนก็ตอนแรกนะครับทุกคนผมกะว่าจะนั่งโซนฝั่งมีหลังคาทุกคนหรือว่าโซน A นะครับแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าถ้าจะอยู่ใกล้นักเตะนะครับก็คือให้ไปนั่งโซน B นะครับเป็นเกือบหลังประตูนะครับก็คือจะได้ดู hardcore ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ดูนักเตะแบบใกล้ชิดด้วยนะครับก็คือได้โซน B มันคนมีสติกเกอร์แถมด้วยนะครับก็ใครอยากได้สติกเกอร์ก็คอมเมนต์มาได้คนเดี๋ยวแจกให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเดินเล่นแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนอกสนามแล้วก็เวลาขึ้นไปในสนามหรือว่าขึ้นบนอัฒจันทร์นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังเดินขึ้นอัฒจันทร์นะครับก็คือไปด้านล่างนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะนั่งโซน B นะครับเป็น กึ่งๆหลังประตูนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือไม่เคยนั่งหลังประตูเหมือนกันนะครับเพราะปกติจะดูบอลนะครับจะนั่งแบบว่าตรงกลางสนามตลอดเลยนะครับเพราะว่าจะได้ดูบอลได้สองฝั่งนะครับแต่วันนี้ก็คือพี่พนักงานที่ขายตั๋วนะครับเขาแนะนำมาว่าให้นั่งฝั่งนี้นะครับจะได้ใกล้ชิดนักเตะมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่ามันจะใกล้ชิดขนาดไหนนะครับผมหรือว่า เหมาะหรือเปล่านะครับสำหรับการนั่งหลังประตูนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเดินขึ้นบนอัฒจันทร์ก่อนแล้วกันนะครับ
เตะนะครับ รอบ 32 ทีมสุดท้ายนี่การท่าเรือของเราบุกไปเอาชนะชลบุรี FC มาได้นะครับ4-0นะครับจะมาเข้าสู่รอบ16ทีมสุดท้ายวันนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดู11ผู้เล่นคนแรกของทั้งสองทีม เริ่มผู้เล่นหมายเลข 51 กัปตันทีมชุนยะสุงานุมะ และผู้เล่นหมายเลข 99
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เกมเริ่มแล้วนะครับทุกคนเป็นฟุตบอลรีโวคัพ 2024-2025 นะครับเป็นรอบ 16 ทีมนะครับย้ำอีกทีนะครับก็คือเป็นการท่าเรือนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับผมใครแพ้ก็คือตกรอบเลยนะครับก็คือไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าใครนะครับจะได้เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็คือบอลเริ่มเตะแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับแมตช์นี้ไม่มี VAR นะครับทุกคนดูกันมันๆเลยนะครับ
ดูท่าเรือปาดลูกนี้ฉลับแล้วดูมูยาตั้งคืนแถว2ซัดเน้นๆ 1-0 ครับโอ้โหเต็มข้อเลยวรชิต นำเร็วครับ6นาทีเท่านั้นครับสำหรับท่าเรือ
มาเลยครับทุกคนเพียงแค่เตะไปแค่5นาทีเท่านั้นนะครับประตูแรกมาแล้วนะครับทุกคนมาจากการยิงแถว2ของพี่ยิมวรชิตนะครับผ่านไปแค่5นาทีเท่านั้นนะครับทุกคนนำ 1-0 แล้วนะครับเป็นประตูขึ้นนำจากการท่าเรือนะครับ ขึ้นนำขอนแก่นเป็น1-0นะครับทุกคนไปแค่5นาทีเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เดือดแน่นอนครับทุกคนมันแน่นอนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าประตูที่2นะครับจะเกิดขึ้นนาทีที่เท่าไหร่นะครับ
ปั่นกันจังเลยเนี่ยปั่นโค้งเนี่ย อ๋อโค้งแล้วโค้งครับโค้งออกเฮีย โป้ดิครับโป้ดิ
เส้นที่วรชิตกระดกเข้ามาเอ้าดุมมูย่าไม่เหลือเลยครับแบบนี้มาพีระดลไม่รู้จับบอลไม่อยู่หรือว่าจะแต่งให้เพื่อนครับแต่ว่าเป็นแอสซิสต์ครับ
2-0 นะครับทุกคน นาทีที่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับนาทีที่ 29 นะครับ การท่าเรือขึ้นนำเป็น2-0จริงๆนะโอกาสมีอย่างเยอะเลยนะครับผมสำหรับการท่าเรือนะครับแต่ว่าจบไม่คมนะทุกคนก็คือตอนนี้ก็เพิ่งได้ประตูที่2มานะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าครึ่งชั่วโมงแรกนะครับสกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับแล้วก็จะดูอาจจะมีสกอร์อื่นเพิ่มมาในนาทีเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าส่วนตัวคิดว่านะครับไม่น่าจบแค่ 2-0 นะทุกคนเพราะว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับทุกคนโอกาสยิงเยอะมากๆนะครับ แต่ตอนนี้มาอีกแล้วทุกคนขอนแก่นบุกมาบ้างนะครับ
ภานุพงษ์หานสุริครอสเข้ามามงเสยไปเสาไกลยิงโอ้โหสวยมากครับตีไข่แตกไล่มาเป็น1-2ครับ
มาเลยครับทุกคนประตูที่ 3 มาแล้วนะครับแต่ว่าเป็นทางฝั่งของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็คือนาทีที่ 39 นะครับขอนแก่นตีไข่แตกนะครับผมตามมาเป็น1-2นะครับทุกคนเพียงแค่นาทีที่ 39 เท่านั้นนะครับมีประตูเกิดขึ้น 3 ลูกแล้วครับทุกคน ก็คือเป็นการท่าเรือ 2 ขอนแก่น 1 นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีประตูเพิ่มอีกหรือเปล่านะทุกคนอันนี้คือยังอยู่ในครึ่งชั่วโมงแรกเลยนะครับทุกคนมี 3 ประตูแล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าจะมีสกอร์เยอะมากๆครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนะครับผมจะพาทุกคนไปดูในกองเชียร์ hardcore นะผมหรือว่าฝั่งที่เขาตีกลองนะครับว่ามันจะมันขนาดไหนนะครับทุกคนตอนนี้ผมนั่งดูแบบชิลๆก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นเกมที่ อุ้ยมาอีกแล้วทุกคน เกือบครับทุกคนดูไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่ง hardcore นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับทุกคนทางฝั่งของกรรมการนะครับทดเวลาบาดเจ็บแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าเกมไหลลื่นมากๆครับทุกคนไม่มีแบบว่าหยุดทดเวลาหยุดบาดเจ็บเท่าไหร่เลยนะครับก็คือมีการทดเวลาแค่นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกเกมที่ไหลลื่นนะทุกคนเป็น ค่อนข้างยากนะครับผมที่จะเจอแบบว่าทดเวลาแค่น้อยๆนาทีเดียวแบบนี้นะครับเพราะว่าจะเจอส่วนใหญ่ก็2นาทีขึ้นไปทั้งนั้นนะครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปที่เรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการพักครึ่งแรกนะครับผมก็ขี้เกียจนั่งอยู่บนอัฒจันทร์นะครับก็เลยลงมาเดินเล่นแถวนี้นะครับบอกเลยว่า คนเยอะมากๆครับทุกคนในช่วงของการพักครึ่งแรกนะครับ แต่ก็พาเดินดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคน แต่คนเยอะจริงๆครับผมเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าคนยิ่งกว่าตลาดนัดอีกนะครับทุกคน คนเยอะจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือใครที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบแบบคนเยอะๆนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อ <laughs> นี่ครับนี่ครับ <laughs> ก็ใครที่แบบไม่ชอบคนเยอะๆนะครับก็แนะนำว่าก่อนขึ้นไปชมเกมในครึ่งแรกนะครับผมก็คือซื้อของกินไปเลยนะครับว่าจะเป็นพวกน้ำพวกอะไรต่างๆนะครับก็ซื้อไปเลยนะครับผมไม่ต้องลงมาในช่วงพักครึ่งนะครับเพราะว่าถ้าลงมาตอนพักครึ่งเนี่ยคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่บอกเลยว่าแน่นจริงๆครับทุกคน นี่นะครับคนตรงนี้ก็เป็นโซน food court นะครับผมมันจะมีเป็น ร้านอาหารเลยนะครับผมสำหรับ มาซื้อของกินมานั่งตั้งโต๊ะตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ เป็นแบบว่าเป็นร้านอาหารเลยนะครับทุกคนแล้วก็ มันก็จะเป็นบูธอาหารต่างๆนะครับทุกคนเหมือนกับโซนตลาดนัดอะไรแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน เหมือนแบบ feel แบบตลาดนัดเลยนะครับ อันนี้ก็พาเดินทัวร์ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมในช่วงของการพักครึ่งแรกนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าตอนนี้พักครึ่งแรกคือสกอร์อยู่ที่2-1นะครับเป็นการท่าเรือนะครับผมขึ้นนำขอนแก่นอยู่2-1นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าครึ่งหลังนะครับจะมีประตูเกิดขึ้นอีกกี่ลูกนะครับเพราะว่าโอกาสยิงในครึ่งเวลาแรกเยอะมากๆครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการแก้เกมของแต่ละทีมนะครับว่าจะเป็นการท่าเรือหรือขอนแก่นนะครับจะมีการแก้เกมไปในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็ รูปแบบการเล่นเกมของครึ่งหลังนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับวันนี้ก็คือขออนุญาตเดินเล่นแถวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าคนแบบ คลึกครื้นมากๆครับทุกคน นี่ พี่ยิมวรชิตนะครับ โคตรใกล้เลยครับทุกคน โอ้ย พี่ยิมวรชิตนะครับหมายเลข44ของการท่าเรือนะครับที่จะเปิดเตะมุมไปลูกนี้นะครับ เปิดไปลูกนี้โอ้โห
วัดเปิดเข้าไปใหม่สวยครับโอ้โหลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกินครับลอสนาดูมูย่าโขกย้อนเสาแรกไปเลยครับเริ่มครึ่งหลังมาได้ไม่ถึง3นาที
ลูกที่3มาแล้วครับทุกคน3-1ครับ
และผู้ทำประตูที่3ให้กับสโมสรการท่าเรือ FC ประตูที่2ของผู้เล่นหมายเลข26โรสเลีย ดูบุยา
คาตาเลยครับทุกคนเมื่อกี้นะครับลูก3-1นะครับผมเป็นลูกขึ้นนำอีกครั้งเป็นลูกนำห่างของการท่าเรือนะครับที่มีการเปิดเตะมุมไปเมื่อกี้นะครับทุกคนผมอัดทันพอดีเลยนะครับแล้วก็ลูกนี้มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้โห เป็นฟิลิเป้โมริมนะครับโอ้โหโดนบล็อกซะก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือนาทีที่50กว่าๆนะครับทุกคนเป็นการท่าเรือขึ้นนำอยู่3-1นะครับเป็นลูกที่3ก็คือเมื่อกี้เลยนะครับผมอัดทันพอดีนะครับผมลงมาดูด้านล่างพอดีเลยนะครับ ก็เป็นนูโมย่านะครับผมซัดไป2ลูกแล้วนะครับแล้วก็อีกลูกนึงก็คือเป็นพี่ยิมวรชิตนะครับตอนนี้ก็คือนำขอนแก่นอยู่3-1นะครับ แล้วตอนนี้ก็คือมีโอกาสบุกแบบว่าเยอะมากๆคนโอกาสยิงเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีลูกที่5เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับตอนนี้ก็คือมีอยู่4ลูกแล้วนะครับเป็นสกอร์3-1นั่นเองนะครับโอ้ยลมแรงมากครับทุกคน
ภัทรพลซัดเองเลยครับบอลสายลูกนี้โอ้โหตีตื้นมาอีกแล้วครับเหมือนจะฉลับเปลี่ยนทางนะครับไล่มาเป็น2-3ของขอนแก่นครับ
สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดได้ประตูที่2จากผู้เล่นหมายเลข15ภัทรพลจันทร์สุวรรณ
มาแล้วทุกคนประตูที่5มาแล้วนะครับเป็นทางฝั่งของขอนแก่นนะครับตามมาเป็น2-3นะครับจากลูกฟรีคิกสุดสวยเลยนะครับ โอ้โหเป็นลูกฟรีคิกที่ประตูเหมือนจะหลงทางนะครับทุกคนหลงมุมไปนิดนึงนะครับ เป็นตามตีตื้นขึ้นมาเป็น2-3จากขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็คือมีสกอร์ไป5ประตูแล้วนะครับแล้วมาอีกแล้วครับทุกคนลูกนี้ แล้วโอ้โหข้ามคานครับ นี่ครับ ลูกบอลมาถึงนี่เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือสกอร์อยู่ที่3-2นะครับเป็นขอนแก่น2แล้วก็การท่าเรือ3นะครับเจ้าบ้านยังนำอยู่1ลูกนะครับทุกคน โอ้โหมันมากๆทุกคน5ประตูแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับโอ้ยังไม่ถึง1ชั่วโมงแรกเลยนะครับทุกคน แล้วดูกองเชียร์ครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือผมพาทุกคนมาดูที่ฝั่งกองเชียร์ hardcore ของการท่าเรือเลยนะครับบอกเลยว่าอยู่ใกล้สนามมากๆทุกคนอยู่ติดกับ ประตูของทีมเยือนเลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับก็คือเป็นมีการเปลี่ยนแดนในครึ่งหลังนะครับขอนแก่นก็คืออยู่ฝั่งนี้นะครับและบอกเลยว่าใกล้กับกองเชียร์มากๆครับทุกคนนี่ โคตรมันเลยนะ คิดว่าจะมีกี่ลูก 3-2 จบนี่เลยเหรอ เอาเลยโอเค โอเค
และผู้เล่นหมายเลข 22 ฟิลิเป้ โมริโอ และผู้เล่นที่ลงมาแทนได้แก่ผู้เล่นหมายเลข6เฉลิมศักดิ์อัคคี
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของประมาณ15นาทีสุดท้ายแล้วนะครับไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะครับทุกคนผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะครับทุกคนเพราะว่าดูเกมแบบใกล้มากๆทุกคนแบบว่ามันมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ขอแบบว่าขออนุญาตดูนักเตะอะไรก่อนครับทุกคนเพราะว่าอยู่แบบขอบสนามแล้วทุกคนใกล้มากๆเพียงแค่ประมาณ3 ก้าวก็เข้าสู่สนามแล้วครับทุกคน ก็คือขออนุญาตดูเกมเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะครับทุกคนตอนนี้คือสกอร์อยู่ที่3-2อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนชัดเจนว่าวัยรุ่น <laughs> ประมาณนี้นะครับ อะไรนะ ช่องรีเทิร์น
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 4 นาที
โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดเวลาครึ่งหลังแล้วนะครับสกอร์อยู่ที่3-2นะครับแล้วก็มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนจะมี 4-2 หรือเปล่าหรือว่าจะจบที่ 3-2 นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับอยู่ช่วงการทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลัง4นาทีนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ก็จบเกมแล้วที่เรียบร้อยนะครับได้เวลาของเราแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปตามล่าเสื้อกันนะครับทุกคนก็คือมาดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแมตช์ขอนแก่นนะครับผมหรือว่าอาจจะได้ match worn ขอนแก่นหรือว่าจะได้ match worn ของการท่าเรือนะครับเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าผมจะได้ของนักเตะคนไหนนะครับแล้วก็จะได้ของทีมไหนเดี๋ยวไปดูนะครับทุกคนไปล่าเสื้อกันก่อนครับ นี่ครับ <laughs> พี่ขอเซ็นได้ไหม ขอเซ็นตรงเบอร์ด้านหลังได้ไหมครับ ขอบคุณครับนี่ครับพี่ ได้มาแล้วครับทุกคน <laughs> ตัวแรกนะครับเป็นเสื้อของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับทุกคนหมายเลข17นะครับ นี่ครับทุกคนโอเคทุกคนได้มาแล้วตัวแรกนะครับผมเป็นเสื้อของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับหมายเลข17นะครับทุกคน นี่นะครับเป็นของพี่เล็กพานุพงศ์นะครับอย่างเลอะนะครับทุกคนสะบักสะบอมมากครับสำหรับวันนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปล่าเสื้อของการท่าเรือกันต่อนะครับ คนเมื่อกี้เราก็ได้เสื้อของขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเรามารอตามล่าเสื้อของการท่าเรือ FC กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็คือนักเตะกำลังขอบคุณแฟนบอลอยู่นะครับ เดี๋ยวก็นักเตะก็จะวนกลับมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรออยู่ตรงนี้อย่างใจเย็นๆนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะรอนะครับว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะได้ของคนไหนนะครับผมเราจะได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันแล้วกันนะครับทุกคน รอครับตอนนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับนักเตะกำลังกลับมาแล้วนะครับผมก็คือเราจะมารอเสื้อของพี่เป็ดนะครับเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับทุกคนเป็นหมายเลข6นะครับเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าผมจะได้ของเขาหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็คือรออยู่นะทุกคนเพราะว่าเขามีการพูดคุยหลังเกมกันนิดๆหน่อยๆนะครับ <laughs> ผมฝากพี่เป็ดฝากเซ็นที่เบอร์ให้ได้ไหมครับด้านหลังด้านหลัง ตรงเบอร์ก็ได้ครับ โอเคครับขอถ่ายรูปด้วยหน่อยพี่ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยสุดยอด พี่เวทบอกติดตามผลงานอยู่ครับ นี่โคตรดีอ่ะ ไปรุ่น ได้มาแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ เอาละครับทุกคนได้มาแล้วอีกตัวนึงนะครับเป็นของการท่าเรือนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับทุกคนเสียดายมากผมเตรียมปากกามาไม่ดีนะครับดูดิครับทุกคนมันก็เริ่มเลอะอีกแล้วนะครับเป็นของพี่เป็ดนะครับเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับก็ขอบคุณพี่เป็ดด้วยนะครับแล้วก็ นี่คนสรุปก็คือได้มา2ตัวนะครับเป็นของขอนแก่นยูไนเต็ด1ตัวหมายเลข17นะครับของพี่เล็กแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นของพี่เป็ดนะครับทุกคน
อยากได้ตัวน้อง
ได้บ้างยังเนี่ย
พี่ลงอะไรอ่ะ
ลง YouTube ครับ
ช่องอะไร
ก็ใจเย็นใจเย็น
ช่องอะไรพี่ช่องอะไร
ช่อง Return ครับเพิ่งช่องใหม่ช่องใหม่ขอบคุณครับ โอเคทุกคนจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับไม่รู้ EP เท่าไหร่นะครับต้องไปดูชื่อคลิปแล้วกันนะครับก็คือได้มา2ตัวด้วยกันนะครับทุกคนเป็นการท่าเรือ1ตัวแล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ด1ตัวตามที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าปากกามันเลอะไปหน่อยครับทุกคนเดี๋ยวไปซักให้แห้งก่อนนะครับผมแล้วก็ครั้งหน้าเจอพี่เขาเมื่อไหร่ค่อยให้เขาเซ็นใหม่ให้แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการ มาเชียร์การท่าเรือนะครับบอกเลยว่าเป็น สมฉายานะผมที่เขาบอกว่ากองเชียร์ดุดันมันมากๆนะครับวันนี้ก็มันจริงๆนะครับก็คลิปต่อไปนะครับผมอยากให้ไปสนามไหนนะครับหรือว่าอยากให้ไปล่าเสื้อแข่งของนักเตะคนไหนทีมไหนลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทีมไหนที่คอมเมนต์เยอะๆหรือว่าสนามไหนที่คนคอมเมนต์เยอะๆผมไปแน่นอนครับทุกคนแล้วก็สปอนเซอร์นะครับเข้าได้ครับทุกคนขอแค่ค่าน้ำมันรถก็พอครับทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ let's go
My name mean มีน มาแล้ว